สวัสดีท่านสุภาพบุรุษนักลงทุนและเทรดเดอร์ทุกท่าน โครงการในการติดต่อ GURU Market เริ่มจากข้อมูลสรุปของบริษัทกันก่อน ถ้าคุณต้องการคุณสามารถหยุดได้ คุณสามารถดูพารามิเตอร์ทั้งหมดขององค์กรที่กำลังศึกษาได้อย่างละเอียดยิ่งขึ้น ตอนนี้เรามาดูตัวบ่งชี้พื้นฐานของบริษัทในปัจจุบันกัน Driven Brands Holdings Ticker DRVN ตรวจสอบตามข้อมูลณวันที่ 22 เมษายน 2025 โดยการจำแนกประเภท GURU Market องค์กร Driven Brands Holdings อยู่ในหมวดหมู่ย่อย Auto Porus มีองค์กรเข้าร่วมการประเมินจำนวน 38 องค์กร ซึ่งเป็นตัวแทนอย่างมาก เราจะดูวิธีแก้ปัญหาขั้นสุดท้ายในตอนท้ายของวิดีโอ ผลการดำเนินงานของบริษัทที่อยู่ระหว่างการศึกษา -7.5 จาก 10 คะแนน ผลลัพธ์เฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยคือ 2.4 คะแนน หากมองให้กว้างๆภายในตลาดหุ้นสหรัฐโดยทั่วไป คุณจะเห็นว่าผลลัพธ์โดยเฉลี่ยของตลาดทั้งหมดโดยรวมคือ 1.8 คะแนน เทียบกับคะแนน -7.5 คะแนนจาก Driven Brands Holdings เปรียบเทียบการเปลี่ยนแปลงของราคาหุ้นของบริษัท Driven Brands Holdings Inc. และบริษัทประเภทย่อย เราจะเห็นว่าในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมาหุ้นของบริษัท Driven Brands Holdings มีการเปลี่ยนแปลงร้อยละ 8.2 เทียบกับการเปลี่ยนแปลงราคาสำหรับหมวดหมู่ย่อย 6.5% สิ่งนี้ไม่ได้ระบุอย่างชัดเจน แต่จำเป็นต้องคำนึงถึงข้อเท็จจริงนี้ มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดของบริษัท Driven Brands Holdings อยู่ที่ 2.59 พันล้านดอลลาร์ ด้วยมูลค่าตามประเภทย่อยที่ 270 พันล้านดอลลาร์ Driven Brands Holdings Inc. มีส่วนแบ่งร้อยละ 0.959 เป็นหนึ่งในบริษัทขนาดเล็กในประเภทย่อย มูลค่าตามงบดุลของบริษัทอยู่ที่ประมาณ 0.61 พันล้านดอลลาร์ และการใช้อักษรตัวพิมพ์ใหญ่ในงบดุลของหมวดหมู่ย่อยอยู่ที่ 68 พันล้านดอลลาร์ Driven Brands Holdings Inc. คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ 0.891 เมื่อทำการเปรียบเทียบส่วนแบ่งตลาดและมูลค่าตามบัญชีที่ครอบครองแล้ว เราจะเห็นดังต่อไปนี้ แบ่งปัน Driven Brands Holdings ในหมวดย่อยเมื่อประเมินมูลค่าตลาดเท่ากับร้อยละ 0.959 การใช้อักษรตัวพิมพ์ใหญ่ในงบดุลคือร้อยละ 0.891 ซึ่งน้อยกว่าส่วนแบ่งมูลค่าตลาดถึง 7% การประเมินส่วนแบ่งการตลาดและมูลค่าตามบัญชีของบริษัทในหมวดหมู่ย่อย แย่-1 คะแนน หนี้ของบริษัทที่ได้รับการวิเคราะห์มีมูลค่า 4.068 พันล้านดอลลาร์ หนี้สินต่อมูลค่าตามบัญชีคิดเป็นร้อยละ 666.9 ของส่วนของผู้ถือหุ้นของบริษัท ส่งผลให้หนี้สินของบริษัทแย่มาก -2 คะแนน อัตราส่วนราคาหุ้นต่อกำไรของบริษัทคือ 0 ค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยคือ 19.6 ซึ่งแย่กว่าหมวดหมู่ย่อย การประเมินมูลค่าตลาดของบริษัทต่อตัวบ่งชี้กำไรเมื่อเปรียบเทียบกับองค์กรในประเภทย่อย แย่มาก -2 คะแนน กำไรในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมาอยู่ที่ -287 ล้านดอลลาร์ รายได้ในอนาคตในช่วง 12 เดือนข้างหน้าคาดว่าจะอยู่ที่ 251 ล้านดอลลาร์ และน้อยกว่าตอนนี้ถึง 12.4% การประเมินตัวบ่งชี้กำไรในอนาคตที่คาดการไว้เมื่อเปรียบเทียบกับในหมวดหมู่ย่อย ยอมรับได้ 0 คะแนน อัตราส่วนมูลค่าต่อรายได้ของบริษัทคือ 1.1 ค่าเฉลี่ยในหมวดหมู่ย่อยคือ 0.9 และสูงกว่าในหมวดหมู่ย่อย 22% การประเมินมูลค่าตลาดหุ้นต่อตัวบ่งชี้รายได้เปรียบเทียบกับตัวบ่งชี้ในหมวดย่อย ยอมรับได้ 0 คะแนน รายรับในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมาอยู่ที่ 2,340 ล้านดอลลาร์ ไม่ทราบรายได้ที่คาดการไว้ในช่วง 12 เดือนข้างหน้า และนี่ถือว่าแย่มากสำหรับราคาของบริษัท การประเมินตัวบ่งชี้การขายในอนาคตที่คาดการไว้ โดยเปรียบเทียบกับตัวบ่งชี้ของบริษัทในหมวดหมู่ย่อย แย่ -1 คะแนน อัตรากำไรจากการขายอยู่ที่ -12.3% โดยมีค่าเฉลี่ยในหมวดย่อยที่ 4.8% ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยประเภทย่อย และผลการดำเนินงานของบริษัทอยู่ที่ร้อยละ 17.1 การประเมินอัตรากำไรจากการขายเปรียบเทียบกับตัวบ่งชี้ในหมวดย่อย ยอมรับได้ -0.5 คะแนน ส่วนแบ่งของบริษัทในแง่ของจำนวนพนักงานในหมวดย่อยคือร้อยละ 0.875 ซึ่งน้อยกว่าส่วนแบ่งมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดถึง 10% และข้อเท็จจริงข้อนี้สะท้อนถึงความไม่สมดุลในมูลค่าตลาดของบริษัท Driven Brands Holdings มีแนวโน้มที่จะตีราคาใหม่ จำนวนทุนการตลาดต่อพนักงานขององค์กรคือ 242,000 ดอลลาร์ ในขณะที่ประเภทย่อย 221,000 ดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อย และผลการดำเนินงานของบริษัทอยู่ที่ร้อยละ 9.5 การประเมินจำนวนทุนตลาดต่อพนักงานเปรียบเทียบกับตัวบ่งชี้ในหมวดย่อย ยอมรับได้ 0 คะแนน จำนวนกำไรสำหรับพนักงานแต่ละคนของบริษัทคือลบ 26.8 พันดอลลาร์ ค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อย 11.3 พันดอลลาร์ และความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อยกับผลการดำเนินงานของบริษัทอยู่ที่ร้อยละ 138 การประเมินกำไรต่อพนักงานเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดย่อย ยอมรับได้ลบ 0.5 คะแนน ยอดขายของบริษัทต่อพนักงานอยู่ที่ 219,000 ดอลลาร์ ตามหมวดหมู่ย่อย 235,000 ดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยประเภทย่อย และผลการดำเนินงานของบริษัทคือ 7% การประมาณส่วนแบ่งรายได้ต่อพนักงานบริษัทเปรียบเทียบกับตัวบ่งชี้ในหมวดหมู่ย่อย ยอมรับได้ลบ 0.5 คะแนน ปริมาณธุรกรรมการขายอยู่ที่ร้อยละ 15.9 โดยมีค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดย่อยอยู่ที่ร้อยละ 2.5 นี่คือการประเมินการบีบตัวสั้นๆที่เป็นไปได้ ตัวบ่งชี้ RSI 14 แสดงระดับ100และ 43 ให้กับบริษัท Driven Brands Holdings สำหรับหมวดหมู่ย่อยระดับ RSI 14 คือ 44% อาจเป็นไปได้ว่าหลักทรัพย์ประเภทย่อยมีมูลค่าประมาณเท่ากับหุ้นของบริษัท Driven Brands Holdings ราคาหุ้นปัจจุบันของบริษัทอยู่ที่ประมาณ 15.78 ดอลลาร์ ราคาเป้าหมายที่เป็นเอกฉันท์สำหรับหุ้นของบริษัทอยู่ที่ประมาณ 20.09 ดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างประมาณการจริง และการคาดการณ์ที่เป็นเอกฉันท์คือประมาณร้อยละ 27 มาดูตารางคำสั่งซื้อกันดีกว่า ลิงก์อยู่ในความคิดเห็นที่ปักหมุดไว้ ตารางคำสั่งซื้อประกอบด้วยการตัดสินใจทั้งหมดที่เปิดเผยต่อสาธารณะในฤดูกาลนี้โดยข้อมูลการประเมินมูลค่าหุ้นและระบบอ้างอิง GURU.Markets การเข้าถึงตารางคำสั่งซื้อนั้นฟรีและเปิดลิงก์ในความคิดเห็นที่ปักหมุด จากการวิเคราะห์ของบริษัท Driven Brands Holdings ระบบสารสนเทศ GURU.Markets มีการตัดสินใจดังต่อไปนี้ เปิดคำสั่งซื้อขายที่ราคา 15.77 ดอลลาร์ คำสั่งซื้อถูกเปิดเนื่องจากบริษัทมีราคาประเมินที่ค่อนข้างต่ำ การประเมินของบริษัทดำเนินการโดยใช้แบบจำลองการประเมิน ดัชนีของอาคิม จุดทำกำไรตั้งไว้ที่ 13.94 หยุดการสูญเสียตั้งไว้ที่ 17.6 ในกรณีที่คำสั่งไม่ปิดโดย Take Profit หรือ Stop Loss ในกรณีนี้คำสั่งซื้อจะได้รับการแก้ไขโดยอิสระตามผลลัพธ์ของเซสชั่นการแลกเปลี่ยนในวันที่ 22 พฤษภาคม 2025 หรือในวันทำการสุดท้ายก่อนวันที่นี้ สัญลักษณ์ MGA จะกลายเป็นคำสั่งซื้อหลัก วิดีโอในคำสั่งซื้อหลักได้รับการเผยแพร่ในช่องนี้แล้ว ในกรณีที่ปิดคำสั่งใด ๆ พื้นฐานหรือสมดุล ลำดับที่ 2 ได้รับการแก้ไขที่ราคาปัจจุบัน ขอขอบคุณทุกท่านมากสำหรับการชมวิดีโอนี้ และใช้ระบบช่วยเหลือ GURU.Markets